มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ไปด่าไว้เยอะตอนดูมาไม่นึกว่าจะเป็นกับเราจะเป็นกับเรา วันนี้เราจะมากิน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 อย่างเดียวเลยครับ ไหว้ขอพรไอ้ไข่กัน เช้านี้เรามาแวะเติมพลังกันก่อนนะครับ มานครศรีต้องกินขนมจีนครับคุณกินขนมจีนกี่น้ำ ผมได้น้ำเดียว
น้ำเดียวก็เหนื่อย หิวไหม
เดี๋ยวใส่ตะกร้าแป๊บเดียว
หิวไหม
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่เอาตะกร้าเล็กใส่ให้
กิน
ร้อนร้อน
อร่อยไหมพี่
อร่อย อิ่มแล้วครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไม่บอกเลย
เออ
เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว
หยางหยางจะขำอะไรวะ
เอาเลยตลกเรากินข้าวกันเสร็จแล้วแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปวัดวัดอะไรวะวัดอะไรวะ วัด วัดยางใหญ่ตาปานบุญมันได้ตลกไงมันก็ไม่มีคอนเทนต์ดิมันก็ตลกตลกเลย ถึงแล้วนะครับวัดยางใหญ่ตาพานบุญนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาไหว้ท่านเจ้าวัดนะครับตาพานบุญ เราไปไหว้ ท่านเจ้าวัดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาผูกช่อฟ้ากันนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ขนอมนะครับ หาดทรายสวยจริงๆนะครับ และนี่คือหาดหน้าด่านนะครับผมของอ่าวขนอมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลกันครับ ผมจะพาไปดูชายหาด แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ดินของผมด้วยครับผมไป เที่ยวกันเลยครับผม การเดินทางนะครับ เราก็ขับรถมาจากถนนเลียบหาดนะครับ แล้วก็จะมีทางสาธารณะเลี้ยวเข้าเข้ามาได้นะครับ พอเลี้ยวเข้ามาจากจุดเมื่อกี้ครับ จะมีป้ายบอกว่าหาดหน้าด่านนะครับ เราก็สามารถมีบันไดเดินลงมาที่หาดนะครับ หาดทรายก็สวยมาก หาดหน้าด่านนี่ยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ที่สนใจก็คือในโซนนี้ครับ มีโรงแรมเยอะมากนะครับ โรงแรมที่น่าสนใจก็จะเป็นโรงแรม Summer Beach นะครับผม ซึ่งตอนนี้เขากำลังรีโนเวทกันอยู่นะครับ หาดทรายก็สวยมากนะครับ น้ำทะเลนี่ใสนะครับ บอกได้เลยว่า เป็นน้ำทะเลที่ใส มากๆนะครับ น่าลงไปเล่นน้ำมาก หาดทรายก็สวยนะครับผม น่าท่องเที่ยวมากเลยเนี่ย ผมดีใจที่พาทุกคนมาเที่ยวทะเลด้วยกันในวันนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนู้นจะมีเป็นภูเขาสวยงามมากนะครับวิว คือนอกจากเป็นวิวหาดสวยๆยาวๆแล้วนะครับ ก็ยังมีวิวของภูเขาด้วยนะครับ สาวๆมาถ่ายรูปเล่นนี่สวยงามมากจริงๆ เพราะว่าจะมีทั้งหาดนะครับ แล้วก็จะมีภาพของทะเลภูเขานะครับผม เราเดินมาสักพักหนึ่งเราจะเห็นที่ของผมนะครับผม ที่ดินของผมนะครับ ถ้าถ้าวัดจากข้างหน้าที่เป็นถนน เลียบหาดนะครับ เข้ามา จนถึงหาดเลย มีขนาดประมาณห้าไร่นะครับผม แล้วก็ ด้าน ด้านหาดนะครับ ความยาวที่ติดหาดนะครับ กว้างถึง ประมาณห้าสิบเมตรเลยนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่สวยงามมาก อนาคตอาจจะทำเป็นรีสอร์ทโรงแรมนะครับผม ก็อันนี้ที่ดินของผมเองนะครับ ใครสนใจที่จะเช่าหรือซื้อนะครับ อาจจะไปเช่าทำธุรกิจนะครับ เปิดรีสอร์ท เปิดโรงแรมบังกะโลก็ได้นะครับ ก็มาติดต่อที่ผมได้เลยนะครับ เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า แปด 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 นะครับผม อันนี้นะครับ เป็นที่ดินที่ติดหาดของผมนะครับ ขนาดพื้นที่ห้าไร่นะครับผม ด้านกว้างติดหาดยาวมากนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรเลยนะครับ ตั้งแต่ตรงจุดนี้ครับกำแพงนะครับ ไปจนถึง รั้วนะครับ เขตรั้วตรงนั้นหรือต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยครับ เป็นที่ดินที่สวยงามมากนะแปลงนี้ Speedmastertrading นะครับ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ เพราะเราจะรีวิวทุกอย่างเห็นไหมครับ ที่ดินเราก็มีนะครับ บ้านคอนโดนะครับ โรงแรม รถเราก็มีนะครับ นาฬิกาเรารีวิวได้หมดนะครับผม ร้อนเงินครับ ร้อนเงินครับ ไม่ใช่อะไรตอนนี้ เนี่ยครับที่ดินของผม ก็จะลึกไปเลยนะครับ จนถึงสุดถนนเลียบหาดเลยนะครับ ขนาดทั้งหมดประมาณห้าไร่นะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปถึงถนน เลียบเลียบหาดนะครับแล้วเราก็จะมี เป็นที่ดินอีกแปลงนึงนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนนะครับ อยู่แบบ ระนาบเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ให้ทุกคนดื่มด่ำกับบรรยากาศริมทะเลนะครับ ลมเย็นๆ ไออุ่น ความสวยงามของหาดหน้าด่านนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวแล้วใน อี พี นี้ อี พี พิเศษนะครับ เที่ยวนครศรีธรรมราชนะครับ ให้ทุกคนดื่มด่ำกับการท่องเที่ยวใน อี พี พิเศษนี้นะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะขับรถพาทุกคนไปดูที่ดินอีกแปลงนะครับ ที่ได้เกริ่นไว้ก็คือว่าที่ดินของผมนะครับ จะอยู่ตรงถนนเลียบเลียบหาดใช่ไหมครับ ฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ตรงฝั่งโซนที่ติดหาดที่เมื่อกี้พาไปดูนะครับ อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงข้ามของที่ดินแปลงเมื่อกี้เลยนะครับผม นี่ออกมาจากถนนที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ เราก็จะออกไปที่ถนนเลียบหาดนะครับ มันจะเป็นถนน ทางลงหาดสาธารณะนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นที่ทางเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือจากถนนนะครับ ตรงไปนะครับ ก็จะเป็นหาดเลยนะครับ ก็จะเป็นทางลงหาดไปเลยนะครับ ที่เราพาไปดูเมื่อกี้นะครับ ส่วนนี้ครับเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามนะครับ นี่นะครับ ที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ผมก็คือหน้ากว้างจะเท่ากับแปลงเมื่อกี้นะครับ ก็คือประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ผมแล้วก็ลึกเข้าไปนะครับ ทั้งหมด ประมาณที่ดินประมาณเจ็ดไร่นะครับ ผม ก็ดูง่ายๆครับ ก็ประมาณต้นไม้ต้นนี้นะครับ ไปจนถึงรั้วนะครับ ใครสนใจ จะซื้อหรือมีโครงการจะเช่าทำอะไรก็ติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับผม
ครับ
ผมกำลังพาทุกคนมาดูที่พักของเรานะครับ ผมเป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังนะครับ ก็จะมีโซนสวนหน้าบ้านนะครับแล้วด้านหลังเรายังสามารถเดินทะลุชายหาดได้อีกนะครับ เดินไปชายหาดได้ประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าหน้าบ้านนะครับผม ข้างในบ้านก็จะมีสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับ หนึ่งห้องรับประทานอาหาร หนึ่งห้องครัวนะครับ นี่ครับ เข้ามาก็จะเจอห้องนั่งเล่นนะครับผม แล้วด้านซ้ายมือนี่เป็นทีวีนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับผม แล้วก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ
ที่ของห้องครัว
อันนี้จะเป็นโซนโซนห้องครัวนะครับ ก็สามารถ ทำอะไรเล็กน้อยๆทานได้นะครับ มีตู้เย็นนะครับ ด้านหลังจะเป็นห้องครัวไทยนะครับ ก็ต้มผัดแกงทอดได้หมด มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับผม แล้วก็มี terrace ด้านหน้าด้วยนะครับ ที่ถ้าคุณจะทำปาร์ตี้ปิ้งย่างกินหมูกระทะซีฟู้ดก็ได้หมดนะครับ นะครับมีโซน terrace ด้านหน้านะครับ สำหรับปาร์ตี้นะครับเป็นปิ้งย่างซีฟู้ดหรือหมูกระทะมากินได้นะครับในอนาคตเราจะให้เปิดให้เช่านะครับผมถ้าใครสนใจก็รายละเอียดด้านล่างนี้เลยครับผม เรากำลังพาทุกคนมาเที่ยวเขาพายดำนะครับเป็นถนนเลียบหาดที่สวยสุดในประเทศไทยนะเป็นเส้นทางระหว่างขนอมไปสิชลนะครับ เราไปกินข้าวกันครับผม แค่ <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศของร้านที่ผมพาเพื่อนๆทุกคนมากินนะครับ บรรยากาศเป็นไงบ้างสุดยอดเลยบอกได้เลยครับริมทะเลจริงๆนะครับ เราจะได้ทานอาหารริมทะเลกันจริงๆนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องของเรานะครับเขียนว่า Speedmastertrading ติดกันนะครับผมเวลา search หาจะได้ search หาง่ายๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยวันนี้ผมขอไปรับประทานอาหารก่อนนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ